ช่วงเปิดกุกระเป๋าเครื่องสำอาง ทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ กระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็เป็นพวกเครื่องบำรุงผิวหน้าต่างๆเลย ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ เค นะคะ เป็นโทนเนอร์สำหรับบำรุงผิวหรือว่าเช็ดผิว ปรับสมดุลผิวต่างๆ พวกรูขุมขนกระจ่างใส แล้วก็ตามด้วยครีมกลางคืนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ เค เหมือนกัน เป็น moisturizing cream ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบหอมละมุน ครีมนุ่ม เกลี่ยง่าย ซึมซับเร็วค่ะ ช่วยเรื่องกระจ่างใสต่างๆ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆนะคะ ตัวนี้ ความรู้สึกหอมขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่ เค เป็นเซรั่มนะคะ เป็นสกรีน เราก็สามารถทับกันได้เลยนะคะ กับตัวครีมบำรุงกลางคืน ต่อมาด้วยครีมรองพื้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นครีมรองพื้นที่ใช้ประจำมากๆ ตัวนี้ใช้ดีค่ะ ติดคงทนแล้วก็ติดแป้งพับดี หน้าไม่มันค่ะ แป้งพับก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ทุกคน ตัวนี้จะคุ้มมากๆนะคะ ซื้อมาตั้งแต่ทำงานรถอยู่เนาะ จะมีสองชั้นยังใช้ไม่หมดเลย ชั้นล่างจะเป็นที่เก็บพับ ชั้นบนก็จะเป็นแป้งพับ แล้วก็ชั้นกลางก็จะเป็นแป้งพับเหมือนกันค่ะ ยังใช้ไม่หมดเลยสุด ถือว่าสุดคุ้มมากๆ ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็น อายแชโดว์สำหรับทาตา ตอนนี้ใช้เองด้วยแล้วก็ขายเองด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นของที่คุณภาพมากๆเลย ตัวนี้ สีจะออกผู้ดีนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมี glitter ด้วย วิงวิง ใครที่ชอบวิงวิงก็สามารถทาวิงวิงได้ หรือว่าไปออกงานต่างๆได้ค่ะ สำหรับสีเป็นแบบว่าสีผู้ดีมากๆ หรือว่าเป็นสีคุณหนูนิดนึงเนาะ เป็นสาวหวานอะไรประมาณนี้ ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวต่อมานะคะ มาลุ้นกันว่าจะเอาอะไรออกมาอีกเนาะ ตัวนี้จะเป็นบัสออนนะคะ เป็นเนื้อครีม เป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูแบบสีชมพูสดนิดนึง ตัวนี้สามารถทาเป็นอายแชโดว์ก็ได้ หรือว่าทาแก้ม ทาตาก็ได้นะคะ ตัวนี้ สีน้องเขาจะแบบเกลี่ยง่ายมากเลย ตัวนี้จะเป็นอายแชโดว์นะคะ สำหรับเป็นแบบ blush on เรียกว่าเป็น blush on ก็ได้ หรือว่าเป็นอายแชโดว์ก็ได้นะคะ มันสามารถทำได้เลย ตัวต่อมาเราก็จะมาเป็นพวกลิปดีกว่าเนาะ ลิปตัวนี้จะเป็นลูกพีชเนาะ ออกมีความรู้สึกว่ากลิ่นหอมแบบพีชๆนิดนึง สีตัวนี้จะเป็นสีแดง แดงออกแบบ หม่นๆตุ่นๆนิดนึง แล้วก็เป็นสีพีช สีพีชนี่ก็หมายความว่าเป็นสีโน้ตนะ โน้ตออกพีชๆ อันนี้จะแบบออกสีแบบแอปเปิ้ล มีความว้าวตรงที่แบบน้องเขาหอมมากๆเลยเหมือนขนมอะ แต่มันออกกลิ่นแบบพีชๆนิดนึง ตัวนี้ก็ขายเองนะคะ ขายเองใช้เอง ตัวต่อมานะคะ เราก็จะมาใช้กันอะไรเอ่ย เสาเขียนคิ้ว เสาเขียนคิ้วก็จะใช้แบบเป็นง่ายๆหน่อย ง่ายๆทุกอย่าง ยี่สิบ หรือว่า ซื้อได้ทุกที่เลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีตัวเหลาด้วย สะดวกสบายเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องใช้มีด แล้วก็ตามด้วยกรีดอายไลเนอร์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถซื้อได้ที่ห้างทั่วไป หรือว่าซูเปอร์ทั่วไปนะคะ หรือว่าร้านค้าสะดวกซื้อที่มีเนาะ ตัวนี้จะกรีดคมมาก แล้วก็สีติดมากๆ แล้วก็คมชัด เส้นใหญ่ เส้นเล็ก แล้วแต่เราจะกรีดค่ะ ที่ปัดแก้มนะคะ ปัดพวกฝุ่นอะไรต่างๆที่ติดคอ หรือว่าเอาปัดพวกแบบ blush on ก็ได้ shading ก็ได้อะไรต่างๆเลย สามารถทำได้เลย ขาดไม่ได้นะคะ ทุกคนจะต้องมีน้ำหอม นั่นก็คือน้ำหอมคาราเมลฮันนี่นั่นเอง ตัวนี้หอมมาก กลิ่นคัพเค้ก ฟุ้งเต็มกระจายทั่วห้องเลย ขายเองนะคะ ขวดละ ห้าสิบเก้าบาท ตัวนี้เป็นลูกกิ้งนะคะ เป็นโคโลนหรือว่าเป็นโรลออนเนาะ ตัวนี้จะใช้เป็นของทเวล ใช้ดีมากๆนะคะ หลักประมาณ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ กว่าบาทนี่แหละ หรือว่า สามสิบ กว่าบาทนี่แหละหอมมาก ตัวนี้คือมัสคาร่านะคะ เป็นมัสคาร่าจิ๋วตัวดังใน TikTok เลย ตัวนี้ก็ขายเองนะคะ สามสิบบาท ใช้ดีมากๆ ขนตายาวแล้วก็ดูหนา อันนี้ก็จะพกกรรไกรตัดเล็บ เวลาเล็บ เล็บยาวเราก็สามารถตัดได้เลย แล้วก็มีแหนบติดขนตาด้วยนะคะ ดึงดูดึงนี่ ดึงได้ทุกอย่าง ตามด้วยครีมรองพื้น ตัวนี้เป็นเนื้อครีมนะคะ ของคิวเพชรเนาะ ใช้ดีจริงๆค่ะ ปกปิดได้พวกจุดด่างดำ